อาชีพอะไรที่ต่อยอดเป็นแอร์ได้ง่าย อันแรกเลยคืออาชีพพยาบาลนะคะ ใครเนี่ยที่เป็นพยาบาลนะ ขาข้างหนึ่งอะเอาตรงๆ คือก้าวไปเป็นแอร์เรียบร้อยแล้ว ขอเพียงแค่ว่ามี skill ในเรื่องของภาษาอังกฤษที่ดีเท่านั้นเอง อย่างเนี่ยน้องเคสนะคะ ลูกศิษย์ครูฝ้ายก็เคยเป็นพยาบาลมาก่อน สุดท้ายก็ได้เป็นแอร์ของกาตาร์นะคะ น้องแพรวได้เป็นพยาบาลมาก่อนเช่นกัน ตามนี้เลย แล้วสุดท้ายได้เป็นแอร์ของเวียดเจ็ตนะคะ น้องแซนล่าสุดก็เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นแอร์ของกาตาร์เช่นกัน ก็คือสิ่งที่จะบอกว่าพยาบาลสามารถต่อยอดเป็นแอร์ได้ง่ายมากๆ เขาชอบมากๆเลยเนาะ อย่างที่สองก็คืออาชีพที่ทำงานที่เกี่ยวกับการบริการแบบอาจจะอยู่โรงแรมมาก่อนก็ได้ อย่างน้องสายไหมเนี่ยเคยเป็นบาร์เทนเดอร์ของโรงแรมมาก่อน สุดท้ายก็ต่อยอดให้เป็นแอร์เอทิฮัดได้ เพราะว่าเขามีทักษะในเรื่องของการเจรจา การทำงานเป็นทีม แล้วก็การสื่อสารกับลูกค้า เคยมีทักษะในเรื่องของการการให้การบริการที่ดีกับลูกค้าได้ สายการบินชอบมาก ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับงานบริการมาก่อน สามารถต่อยอดมาเป็นแอร์ได้ง่ายมากเลยค่ะ